เคยโดนกันหรือเปล่าครับวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยก็ได้กลับหน้าล็อบบี้ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jona Channel กันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับแค่จะพาทุกคนไปล่ามือ sniper ความแค้นส่วนตัวล้วนๆมาดูกันซิว่าผมจะได้ เอ เอ็กซ์ มากี่กระบอกครับและ map ที่ผมจะเล่นเนี่ยก็ไม่พ้น map ช่องเขากับ map ไล่ฮะบอกได้เลยครับว่า snipe เกลื่อนก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยพักโฆษณากันสักครู่ครับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด ราคาใหม่ถูกลงกว่าเดิม เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ แล้วไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้นลิงก์ใต้คลิปนะครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่ map ช่องเขา map แรกกันซะก่อนครับ map นี้เนี่ยผมยกให้เป็นที่หนึ่งเลยครับเรื่อง snipe มือ snipe เนี่ยเยอะจริงๆครับมาทุกรูปแบบเริ่มจาก snipe เล็กๆครับยัน snipe ใหญ่ๆครับถ้าถามว่าใหญ่แค่ไหนเนี่ยก็ เอ เอ็กซ์ เลยล่ะครับกระบอกละแสนกันเลยทีเดียวจะอิ่มจะฟูกันแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ พี่แกยืนซองนิ่งเลยนะครับทุกคนคิดว่าบอท เรียบร้อยครับและเขาไม่ยิงผมด้วยนะช็อตนี้ไม่รู้ทำไม คนแรกนี้ก็ส่องเพลินครับคนที่สองเนี่ยก็ย่องชิวอาการแต่ละคนเนี่ยแปลกๆกันทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูศพกันครับว่าเขาใช้ปืนอะไรกัน และของแพงซะด้วยครับแม่พี่แกขน เอ เอ็กซ์ มาครับ เดี๋ยวไปดูศพอีกตัวหนึ่งก่อนละกันนะครับตัวที่ไม่ยิงเราไปดูกันว่าเขาใช้ปืนอะไรกัน อ๋อก็ยังว่าอยู่ครับทำไมเขาไม่ยิงเราที่ไหนได้เขาเล่นเป็นลูกซองครับระยะยิงเขาไม่ถึง โอเคครับเดี๋ยวเรามาออกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมแรกเนี่ยเราจะทำมูลค่าได้เท่าไหร่ครับ โอเคครับผมก็มูลค่าที่ออกมาได้นะครับก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่น เนาะค่าไปสองตัวของที่ได้เนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ครับได้ดีแค่ เอ เอ็กซ์ กระบอกเดียวนะครับ วิ่งมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูศพก่อนละกัน และเกมนี้ก็ได้เป็น เอ เอ กันอีกแล้วครับก็ห้าฮะแต่หัวไม่มีเฮ้ย หมวกไม่ใส่ครับ และด้านหน้ามีตัวครับ เออหัวแตก อีกตัวครับอีกตัว หัวแตก double หัวไปเลยครับพี่แกนี่ยืนนิ่งเลยฮะยังไม่รู้เรื่องเลยครับว่าเพื่อนกลับหน้าล็อบบี้ไปละ และตัวนี้ก็ snipe เหมือนกันนี่หว่า เอ็ม สองสี่ บอทนี่ก็เยอะซะด้วยครับ อื้อหือตัวนี้อิ่มๆเลยครับทุกคน มูลค่าเกมนี้ครับออกมาได้ สี่แสน มาดูบรรยากาศตอนเล่นในไฮกันบ้างครับมาดูกันสิว่าผมจะรอดหรือเปล่า และเรียบร้อยครับทุกคนและเกมนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะได้ห้องเซฟฟรีซะด้วยครับ และของข้างในเซฟอย่างเข้มเลยครับทุกคน มีตัวย่องครับผมน่าจะตี้เขานะ และมีคนอยากรู้อยากเห็นนะครับ และมีตัวแอบอยู่ข้างบนเซฟฟรีกันด้วยครับ แหมดีนะไม่โดนผมสักนัดครับถ้าโดนเนี่ยผมเจ็บแน่นอนครับเมื่อกี้ มีเล่นระบงระเบิดกันด้วยครับ หลับครับผม <laughs> โผล่มาแค่หัวนี่ก็หลับฮะและมีเสียงขึ้นด้านข้างครับคนหรือบอทกันเนี่ยน่าจะบอทนะครับ จังหวะนี้ต้องเข้าชาร์จแล้วครับทุกคนตัวนี้น่าจะหลุดมาตัวเดียวนะครับ เรียบร้อยครับลงไปนอนฮะ แม่ยิงไม่โดนสักนัดเลยครับทุกคนรู้สึกว่าจะยิงไม่คมเลยครับ เรียบร้อยครับหัวแตก และเกมนี้ก็ได้ออกอย่างปลอดภัยนะครับ ตัดมาดู map ไล่กันบ้างครับ map ช่องเขาเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอาครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็น thermal นะครับมาดูกันสิว่าผมจะยิงคนได้กี่คนกันบ้าง และทางฝั่งของคอกมาเริ่มจะดันมาแล้วครับ ยิงไปทั้งเยอะครับไม่ตายเลยครับกระสุนเนี่ย เอ็ม เก้าเก้าห้า จริงหรือเปล่าเนี่ยคือแบบผมยิงไปแบบชึบชึบชึบเลยเว้ยทุกคนแม่ไม่ตายเฉยเลย เดี๋ยวไล่ดันเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับไม่รู้ว่าคนหรือบอทเข้าหัวดังฉิกเลย เฮ้ยแล้วไม่โดนเลยเฮ้ยทุกคน แล้วผมยิงโดนอะไรวะนะ โอเคโอเคผมยอมแล้วผมยิงไม่คมจริงครับทุกคนผมยิงโดนอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออก็เป้าก็โดนอยู่นะเฮ้ยวันอะไรของผมวะเนี่ย โอเคครับผมยิงได้หน่อมแนมมากเลยครับทุกคนอาจจะไม่สนุกนะครับคลิปนี้ต้องขออภัยกันด้วยนะถือว่าฟาร์มชิวๆกันเนาะไม่ซีเรียสกันนะครับทุกคน หายสักทีครับแม่ รอสักเขินเลยครับคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปดูของกันบ้างครับว่าเขาใช้ก่ออะไรปืนอะไรครับทำไมตายยากตายเย็นจัง โอเคครับตัวนี้เล่นเป็นฟอร์ครับเกาะสี่ฮะตายยากกันจริงๆเลย รู้สึกว่าจะมีเสียงเดินใกล้ๆครับทุกคนน่าจะมีหนูฮะเดี๋ยวพาไปดูหนูกัน และเสียงหลุดแล้วครับทุกคน และเรียบร้อยครับ โอ้โหพี่แกนี่ดักซะเนียนเลยครับอ่าผมไม่ได้ยินเนี่ยมีหลังหักแน่นอนครับทุกคน โอ้และหนูตัวนี้ของดีซะด้วยครับทุกคนแต่ปืนเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะโอเคครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยวมาเก็บของกันเลยแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้ตัดออกเนาะ และสำหรับเกมนี้นะครับก็ได้ออกอย่างปลอดภัยนะครับ มูลค่าการออกครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น ครับฆ่าไปได้สองตัวยิงไปตั้งเยอะครับไอตัวที่ตายเนี่ยน่าจะเป็นบอทซะมากกว่าครับที่ตายให้ผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับเกมต่อไปเนี่ยขออนุญาตขิงสักนิดหนึ่งนะครับพอดีได้เศษขยะมาครับก็เลยอยากจะขิงครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคนครับทุกคนว่าอะไรกันครับอยู่ในกล่องคือผมอยากจะบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะอัดคลิปเลยเว้ยทุกคนและแบบกะจะมาฟาร์มชิวๆครับแต่ดันมาเจอครับ โอ้โห มาสักทีครับซีซั่นสี่ครับเรียบร้อยครับทุกคนปิดซีซั่นครับเดี๋ยวซีซั่นห้าว่ากันใหม่ครับว่าจะเจอหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ยังไม่พอแค่นั้นครับในลิ้นชักเนี่ยก็ยังมีแถมกุญแจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยฮะ อันนี้ก็ดวงดีเกิน และดูสิทุกคนเปิดอะไรก็ดีไปหมดครับอิ่มแบบฉ่ำๆไม่ไหวเลยครับทุกคน และเกมนี้เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าจะออกได้หรือไม่ได้นะถึงออกไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะเรามี save สำหรับท้ายคลิปตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่จะมาขิงให้ท่านผู้ชมดูเท่านั้นนะครับและใครที่อยากจะขิงคืนนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับสำหรับมูลค่าการออกครับก็ไม่แพงมากครับเจ็ดล้านห้าเท่านั้นนะฮะเนาะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับถือว่าเป็นคลิปดูเพลินๆแล้วกันนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงให้ตอนเช้านะครับหกโมงเช้าเนาะตอนนี้ก็ตัดคลิปอยู่ประมาณตีหนึ่งครับอืมตีหนึ่งครับตีสองก็น่าจะเสร็จครับตีสามเนี่ยก็อาจจะเล่นเกมต่อนะโอเค เดี๋ยวลงคลิปให้นะครับก็เร็วๆนี้นะครับมีแผนว่าอยากจะ stream ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตหาตังค์ก่อนนะครับอาจจะเป็นเดือนหน้าหรือเดือนหน้าของเดือนหน้าก็เป็นได้นะครับที่จะ stream เนาะก็ต้องซื้อสายพวก เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรต่างๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันนะครับตอนเรา stream นะครับไม่รู้ว่ามือถือจะไหวหรือเปล่าเนาะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ